เฮ้ยเฮ้ยทุกคนมาสู้ เฮ้ยสมิงพระทุกคน เฮ้ยเฮ้ยทุกคน เฮ้ยเฮ้ยทุกคนได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงไหม ช่วยลุงผีโพงก่อนทุกคน เฮ้ย
ผมโยนเม็ดนี้ให้แกทุกคน ถ้ามีเม็ดดินเม็ดเนี้ยผมว่าแกแย่ทุกคน ผมโยนเม็ดนี้ให้แกปุ๊บแกเนี้ยจี้ใส่
สวัสดีครับผม สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้านาอาทุกทุกท่านกันเลยนะครับผมอยู่กับผมใหญ่จากช่องวิแฝดพาไปเรื่อยทุกคน ซึ่งวันนี้ผมก็ กลับมาที่กุฏิร้างที่เป็นวัดร้างที่มีสมิงพระอยู่ตรงนี้ทุกคน ซึ่งผมจะกลับมา จับมันทุกคน แล้วก็ผมไม่ได้มาคนเดียวทุกคนนะ ผมมากับลุงผีโพง ซึ่งผมไปหาลุงผีโพงที่บ้านมาแล้วทุกคน แต่ผมไม่ได้ถ่ายให้พี่ดูนะ ผมไปนัดคุณลุงผีโพงไว้ว่าเราจะมาที่วัดร้างที่มีสมิงพระทุกคน ซึ่งเราจะ <coughs> ช่วยกันกับลุงผีโพง มาช่วยกันจับสมิง พระที่นี่กันทุกคนนะ ผมไม่ได้มากับเล็ก ผมมาคนเดียว แต่ลุงผีโพงมากับผม ผมก็เริ่มสบายใจทุกคน เริ่มอุ่นใจนะ ก็มีพก เชือกที่ลงอาคมไว้ทุกคน เชือกที่ผมเตรียมไว้แล้วก็มี นินที่คนป่าให้ของผมมานะ เป็นของดีที่ผมในคนป่าให้ผมมาเลยทุกคน ซึ่งผมดีใจมากทุกคนที่เขาให้ผมของชิ้นนี้มานะทุกคนนะ มันช่วยผมได้เยอะเลยทุกคน โอเคตอนนี้ผมมาคนละทางกับลุงผีโพงลุงผีโพงอาจจะมาถึงก่อนผมนะ ผมเพิ่งมาถึงเมื่อกี้ทุกคน ลุงผีโพงก็อยู่ละแวกนี้นะทุกคน แต่ว่าอาจจะไม่ปรากฏตัวให้ผมเห็นนะทุกคน โอเค เราไป ตามหน้าสมิงพรายทุกคน เดี๋ยวไป ดูตามจุดกุฏิต่างๆเลยทุกคนว่ามันอยู่ตรงไหนทุกคนนะ โอเค ไปทุกคน โอเคพี่ ตอนนี้ผมก็ จะเดินสำรวจกุฏิทีละหลังเลยทุกคนนะ ว่ามันอยู่ตรงไหนทุกคน ผมว่าลุงพงษ์ก็อยู่ละแวกนี้นะทุกคน อาจจะไม่อยู่ไกลไม่อยู่ไกลกับผมมาก ซึ่งผมคิดว่าลุงพงษ์อาจจะเดิน สำรวจพื้นที่เหมือนกันทุกคน แต่ว่าอยู่คนละคนละโซนกับผมทุกคน ผมรู้สึกอุ่นใจมากอะเวลาผมมีเชือกอาคมกับ ก้อนนินที่คนป่าให้ผมมาทุกคนรู้สึกว่ามัน มันต้องช่วยผมได้ทุกคน นี่ให้พี่นะ พกติดตัวนะ ก่อนจะนำมาใช้ผมก็มีการ ทำท่องคาถาก่อนใช้ทุกคนนะ เพื่อป้องกันตัวเองคนนะ ครั้งก่อนที่ผมมาน้องต้นไม้ทุกคน น้องต้นไม้มานอนมาสติตรงนี้ทุกคนนะ ซึ่งไม่รู้ว่าใครเรียกต้องมาทุกคน ผมก็ไม่เจอตัวทุกคนนะ ต้องเดินแบบค่อยๆนะทุกคนต้องฟังเสียงด้วยนะทุกคนไม่รู้ว่าจะมีเสียงแบบเดินตามหลังเราหรือว่าย่ำพื้นอยู่ข้างป่าหรือเปล่า โอ้ยเสียงนกร้อง หลังนี้ก็ไม่น่าอยู่ทุกคน เสียงนกร้องเหมือนร้องเตือนอะไรผมทุกอย่างทุกคน แล้วอากาศจะไม่ดูแต่ว่า เข้ามาดูดีกว่าเพื่อความชัวร์เอามันอาจจะหลบอยู่ข้างในเพราะว่ากลางวันนี้มัน ฤทธิ์มันน้อยกว่ากลางคืนนะ กลางวันแบบนี้มันไม่ค่อยจะ มีแรงเหมือนตอนกลางคืนนะ ก็คือพลังมันน้อยกว่าปกติทุกคน แต่ที่ผมเจอมันผมมีเชือกอาคมผมสู้มันได้ทุกคน หลังนี้ไม่มีทุกคน เดี๋ยวเราไปดูหลังข้างล่างกันอีกสองสามหลังทุกคน ลูกอะไรวะ บึ้งเหรอทุกคนมีตัวข้างในทุกคน มันเป็นบึ้งนะทุกคนบึ้ง ใหญ่มาก เสียงนกร้องเหมือนเตือนอะไรสักอย่างทุกคน มันร้องแปลกๆอ่ะ ว่ามันเจออะไรทุกคน ต้องคอยระวังนะหรือว่ามันเจอลุงผีโพงหรือเปล่า ซึ่งผมคิดว่า สมิงพระมันต้องอยู่ที่นี่ทุกคน แต่มันแค่แอบ แอบไม่ให้เห็นตัวมันเพราะตอนกลางวันมันรู้ว่าเราต้องมาหามันกลางวันแน่ๆแล้วอย่างกลางวันมันคือ มันจะไม่สู้กับเรา มันจะตอนกลางคืนนะ กลางวันมันจะ เน้นหลบเรามากกว่าทุกคน หลังนี้ทุกคนหลังนี้จะมี ร่องรอยอะไรหรือเปล่า มันจะมีเป็นบาดพระทุกคน อืม ห้องน้ำค่อนข้างจะทรุดโทรมนะทุกคนนะ อันนี้ไม่มีทุกคน เนี่ยเหลือสองหลังทุกคนเหลือสองหลังคือ หลังที่เป็น ข้างในฝั่งนู้นแล้วก็ในดงไผ่ข้างในล่างข้างล่างสุดนะ อยู่กลางดงไผ่หรือเปล่า อยู่ข้างในหรือเปล่าทุกคน ที่ผมยืนเงียบไม่ใช่อะไรนะทุกคนยืนนิ่งยืนเงียบเพราะว่าจะฟังเสียงว่ามีเสียงจากตรงไหนมาบ้างหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าจะเดินอย่างเดียวทุกคนไม่ใช่จะเดินแบบว่าลืมหูลืมตานะ ต้องเดินแบบว่า ฟังเสียงเดินหยุดไปเดินไปทุกคนนะจะไม่เดินอย่างเดียวทุกคน เดินเพื่อฟังหยุดเพื่อฟังเสียงฟังความเคลื่อนไหวทุกคน ซึ่งผมเคยเจอสมิงพระมันจับเด็กมาทุกคนตรงเนี้ย มันจับเด็กมานะ แล้วมันไม่รู้ว่าจับจากที่ไหนมาแล้วก็มัน มันจะเอาเป็นทาสมันหรือเปล่าทุกคน โอ้ย นกอะไรทุกคนนกตัวเบลอเลย นกตัวใหญ่มากบินลงมาบนพื้นเมื่อกี้ อยู่ตรงนู้นทุกคน มันหนีอะไรสักอย่างหรือเปล่า สองตัว คนใช่ไหม ตรงนี้มีหรือเปล่า ผมว่าลุงผีโพงน่าจะอยู่ แบบนี้ทุกคนนะอาจจะไม่ไกลผมมากจะต่างคนต่างหาเพราะแกก็ <coughs> ไม่ค่อยจะ กล้าคุยกับคนมากเท่าไหร่ทุกคนนะ ตรงนี้ไม่น่ามีทุกคน เงียบไปนะ ยังเหลือหนึ่งหลังทุกคน ข้างล่างนะตรงที่เป็น อยู่ตรงกลางกอไผ่ ตรงกอไผ่ข้างล่างนะนั่นเป็นหลังสุดท้ายที่ผมไปดูนะ ถ้าไม่เจอ ผมจะไปดูอีกฟากหนึ่งที่ผมเคยเจอ อ่าเนี่ยเป็นบ้านไม้ที่ผมเคยเจอมัน ขึ้นไปหลบอยู่นะทุกคนนี่หนึ่งจุดนะ ไปทุกคน เราจะ ลงไปดู บ้านหลังสุดท้ายฝั่งนี้กันนะทุกคนนะ ซึ่งหลังข้างในนี้ก็ มีความน่ากลัวเหมือนกันนะเพราะว่าเจอมันบ่อยเหมือนกันหลังข้างล่างนี่นะ เฮ้ยเฮ้ยทุกคน เฮ้ยเฮ้ยทุกคนได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงไหม เฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรวะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยทุกคนมาสู้ เฮ้ยสมิงพระทุกคน เฮ้ย เฮ้ยผมช่วยกันทุกคนผมช่วยกัน พี่พี่โทษทีนะผมไม่เอากล้องไปนะเพราะผมต้องช่วยลุงผีโพงก่อนทุกคน เฮ้ย
พี่โจ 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 ใช่เหรอ เอามานอนเหรอเอาเดี๋ยวเอาเธอก่อน อ๋อทุกคน นี่นะ ผมโยนเม็ดนี้ให้แกทุกคน ถ้ามีเม็ดดินเม็ดเนี้ยผมว่าแกแย่ทุกคน ผมโยนเม็ดนี้ให้แกปุ๊บแกเนี้ยจี้ใส่สมิงนะสมิงก็หนีไปทุกคนสมิงพาตัวเมื่อกี้นะ มันไวมากทุกคนไม่หนีทางนี้ทุกคน ผมขอดูข้างหน้าก่อนนะเผื่อแกอยู่หลบตรงนี้หรือเปล่า พูดพูดเหรอพูด พูดเอาเงี้ยโอ้ยอาจารย์เหรอ คนหมอเออทุกสอเด้อทุกสอ เหนือก็อังเชอหรือว่าเหนือก็อังคือมันเหนือ โอ้ทุกคน ลุงพงษ์ว่าลุงพงเดินตามน้ำขึ้นมานะมาพร้อมผมแต่ว่ามาขอทางครับผมเดินตามน้ำมาแล้วก็เหมือนว่ามาเจอเขาจุดนี้ ที่มันกำลังกบดานในน้ำแบบว่ากำลังกินน้ำอยู่ลุงพงเจอในน้ำก็เลยจู่โจมเลยนะทุกคนแต่สู้ไม่ไหวทุกคน มันมันตัวใหญ่กว่าได้เปรียบกว่านะทุกคนนะตัวใหญ่กว่าแล้วก็ตัวใหญ่แรงมันเยอะกว่าลุงมีพงษ์นะ ตอนที่ผมมาเจอลุงมีพงษ์อ่ะผมตกใจมากว่ามันโยนลุงมีพงษ์ทุ่มเลยอ่ะผมให้เม็ดนี้ก็ลุงมีพงษ์นะทุกคน ไม่งั้นแย่ พูดดิดิดูไปดู ไม่นะลองไว้ยังพอเขียวนะ ไม่นะ มันตัวหนักมากทุกคน นี่ดิลูกดิพูดดิไปดูว่าดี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  ครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ กำลังกลับไปส่งลุงพิพงษ์นะแต่ว่าลุงพิพงษ์บอกว่าให้เขากลับเองทุกคนเขาบอกไม่ต้องให้ผมไปส่งกันซึ่งผมต้องรีบออกจากพื้นที่ตรงนี้เพราะว่าไอ้สมิงอะ มันจะหลุดแวกนี้หรือเปล่าทุกคนเท่ากับว่าตอนเนี้ยเรามาจับสมิงลุงพิพงษ์ลุงพิพงษ์สู้กับมันนะแล้วก็เหมือนเอา เม็ดนินทุกคน จี้ตามมาทุกคนนะ จี้ตามมันมันสู้ไม่ไหวมันก็เลยหนีไปทุกคนนะ ผมเจอลุงพิพงษ์สู้ในน้ำแล้วก็ผมก็โยนไอ้เม็ดนินอะให้ลุงพิพงษ์ โยนให้ปุ๊บลุงพิพงษ์ก็จี้ใส่มันมันก็หนีไปเลยตอนนี้ลุงพิพงษ์ก็บอกจะจะขอกลับไปที่พักตัวเองแล้วก็เขาจะกลับเองไม่ต้องให้เราไปส่งทุกคนเขากลับเองให้ให้ผมมารีบกลับไปก่อนเลยไม่ต้องเป็นห่วงเขาทุกคน ซึ่งผมอะ ตกใจไม่หายทุกคนเพราะว่าลุงพิพงษ์ก็เหมือนแบบว่าสู้แบบเต็มที่เหมือนกันนะเจน้ำก็ผมไปไปช่วยไม่ทันเหมือนกันทุกคน ซึ่งต่างคนต่างแยกย้ายกันหาสมิงทุกคนนะแต่มาเจอลุงพิพงษ์กับสู้กับสมิงในน้ำมันเต็มเต็มเลยทุกคน โอเคทุกคน งั้นไงครับผม ขอเดินทางกลับก่อนทุกคนนะแล้วก็จะไปดูอาการลุงพงษ์ที่บ้านแกด้วยทุกคนแกกลับไปขอทางครับผมนะแกกลับไปที่อีกทางหนึ่งทางน้ำผมมากลับทางที่เป็นบกทั่วไปนะที่เป็นทางลาดยางปกติทุกคนนะโอเค พบกันคลิปหน้าทุกคน